เทคนิคที่ผมกำลังจะสอนในคลิปนี้นะ ทุกคนที่ไม่รู้จักเนี่ยจะต้องว้าวแน่นอนนะครับ หลายคนไม่รู้นะครับ บอกถ้ารู้เนี่ยจะต้องชอบแน่นอน มันคือการเปลี่ยนหน่วยครับ คือปกติแล้วเวลาทำงานถูกไหมโดยเฉพาะผมเขียน CAD ไม่ค่อยเก่งเนี่ยเพิ่งฝึก CAD เนี่ยผมต้องมีเครื่องคิดเลขตลอดเวลานะ เพราะว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยมันก็ต้องมีการคำนวณครับ มันต้องมีการแปลงหน่วยครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับทำยังไงในโปรแกรม SketchUp ครับ ดูนะครับ ถ้าผมเนี่ยต้องการจะสร้างสี่เหลี่ยมขนาด4คูณ4ใช่ไหมผมพิมพ์4 4 แล้วก็ enter อันนี้คือปกติถูกไหมครับ เอาละ แต่ถ้าผมต้องการจะพิมพ์นะครับนะกระเบื้องขนาด 2 ฟุตคูณ 2 ฟุตทำยังไง ทุกคนดูนะครับ คลิก วาง จากนั้นพิมพ์ครับ 2 ฟุต ใส่สัญลักษณ์ฟุตลงไปเลยครับ คอมมา2ฟุต ขีด 1 อันด้านบนนะครับ อย่างเงี้ย เนี่ย อันนี้คือการพิมพ์ 2 ฟุตคูณ2ฟุตครับ เรียบร้อยครับ ได้แล้วครับ ต่อไปครับ ถ้าผมต้องการจะ 2 นิ้วคูณ 2 นิ้วทำยังไง คลิก วาง พิมพ์ 2 2 ขีดครับ คอมมาใส่ลักษณ์ไปเลยครับ 2 นิ้วครับ ขีด 2 อันเดี๋ยวนี้ครับ ฟันหนูครับ ซึ่งเนี่ยครับ คือ 2 นิ้ว เรียบร้อยเลย เอาละครับ ถ้าผมเนี่ยเวลาทำงานนะครับ ผมต้องการที่จะนะครับทำเพลทนะขนาด 200 มิลคูณ 200 มิล เพลทขนาด 200 มิลคูณ 200 มิลนะครับ แล้วหนา 6 มิลทำยังไง คลิก วาง พิมพ์ 200 mm คอมมา 200 mm จากนั้นกด enter ครับ เรียบร้อย push pull 4 มิลทำยังไง เอา 6 มิล 6 มิล โอ้โห ถ้าใครหารร้อยก็ 0.0006 6006 โอ้ยงงครับ พิมพ์ push pull คลิก ดึงขึ้น พิมพ์ครับ 6 mm enter เรียบร้อยครับ เสร็จเลยครับทันที นี่คือการเปลี่ยนหน่วยครับ เราสามารถเปลี่ยนหน่วยที่แบบสลับได้ด้วยครับ อย่างเช่น ผมกด R สี่เหลี่ยมครับ วาง พิมพ์ครับ 4 ฟุต คอมมา 20 นิ้ว 4 ฟุต คอมมา 20 นิ้วครับ เห็นไหมครับ กด enter เรียบร้อยเลยครับ หรือผมต้องการที่จะทำหน่วยเซนติเมตรก็ได้ครับ โอเค หน้ากว้าง 20 เซน คอมมา คือหน้ากว้าง 20 เซน คอมมาเท่าไหร่ ความยาว 10 เมตร แต่ไอ้10 เมตรเนี่ย ผมเนี่ยใส่ 10 เลยครับ เพราะ template ของผมมันคือหน่วยเมตร ดังนั้นเองถ้าเราพิมพ์ 10 ไม่ต้องเติมหน่วยเนี่ย มันจะกลายเป็นหน่วยของ template enter เรียบร้อยครับ เราก็จะได้แบบนี้ทันที โอเคไหมครับทุกคน เคลียร์นะ สรุปนะครับ 1 มิลลิเมตรคือ 1 mm 1 เซนก็คือ1 cm 1 เมตรก็คือ1 m แต่ถ้าเรามี template หน่วยอะไรก็ไม่ต้องพิมพ์ครับ ต่อไปครับ1ฟุต 1 นิ้ว เข้าใจไหมครับ นี่คือ basic ง่ายๆครับ ที่เราใช้งานอยู่นะครับ